ชวิงสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับ ทุกคนคงจะเห็นหน้าปกแล้วคงจะเฮ้ย ช่องนี้มันมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละมันไม่ควรที่จะมีหรอกแต่ว่าคือไหนๆเราก็ ลองทำอะไรแบบนี้แล้วก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูละกันนะครับ เกริ่นก่อนละกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือตอนตอนนี้แหละ ผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนังหน้านะครับ คือมันลอกมันมันแห้งมันแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งปกติเนี่ยผมไม่ค่อยเป็นคนที่มันแพ้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วพอมันแพ้ขึ้นมามันมันปกติมันหายไงแต่ตอนเนี้ยมันไม่หายผมก็เลยเอ้ยทำยังไงดี ก็เลยตัดสินใจวันหนึ่งไปเดินห้างไปหาซื้อเฮ้ยเราจะเอาอะไรมาทาดีวะให้มันดูแบบไม่แห้งหรือว่ามันจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงนะครับ คราวนี้คือผมเนี่ยก็ไปเจอที่เคาน์เตอร์ของร้าน Eve and Boy นะครับ อันนี้คือผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ จริงๆนะ อันนี้ผมก็ได้อันนี้มานะครับ มันเป็นของแบรนด์ที่มีชื่อว่า innisfree นะครับ ถ้าดูจากกล้องมันจะกลับด้านใช่ไหม ก็คือเหมือนมันมันจะเป็นแบรนด์เกาหลีนะครับ คราวเนี้ยผมก็ถามแฟน แฟนก็บอกว่าเออ มันมีแบบอันนึงนะที่มันเป็นแบบชาเขียวอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะ แบบตรงเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรที่เกี่ยวกับชาเขียวนะครับ คือไปอ่านอ่านดูเขาก็บอกว่าเออ มันทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นอะไรแบบนี้ <laughs> ผมก็เออ หรือว่ามันเป็นเพราะความแห้ง มันเลยเป็นแบบนี้ แล้วผมก็เลยเอานิ้วเนี่ยไปเกา แล้วมันก็เลยเป็นหนักกว่าเดิมนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวจะจัดการเรื่องความแห้งของหนังหน้าก่อนละกันนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ไปดูมันก็จะมีแบบแบบอย่างนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ผมได้มา สี่เก้าเก้า แบบเป็นเซ็ต ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเซ็ตทดลองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ได้ตัวนี้มา เนี่ยเนี่ยตอนแรกอยากได้ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้มันทำให้ ชุ่มชื้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยเอ้ยอยากได้ตัวนี้แต่ไปดูได้พันหนึ่งอ้าวแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเซ็ตทดลองตรงนี้ผมไปเจอมา สี่เก้าเก้า ใน Eve and Boy นะครับ มันได้ทั้งเซตเลยนะครับ ผมก็เลยว่าอ่ะ ถ้างั้นเนี่ยไม่รู้แหละว่าเซตเนี้ยใช้ได้กี่วัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองแบบว่าถ่ายถ่ายดูว่ามันมันจะมีความแตกต่างอะไรกันบ้างไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่าแบรนด์เนี่ยมาเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยมึงใช้ผิดวิธีนะอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็คือซื้อมาใช้โดยที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันก่อนว่าในเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ มีมีแมสอันนึงแล้วแหละนะครับ มันเป็นแมสแบบเนี้ย แต่ผมก็เดี๋ยวจะจะใช้ตอนไหน ก็ก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ ดูจากด้านนอกแล้วเนี่ยมีประมาณ หก ชิ้น โอเคครับ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปมานะครับ ขอถ่ายรูปนิดนึง ให้เพื่อนๆแบบดูแล้วกันว่าในซองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากแมสหรือว่ามาสก่อนเลยก็ได้นะครับ Squeeze Energy Mask Refreshing เราจะอ่านทุกอย่างแบบคนไม่รู้นะครับ ใช้ภายนอกเท่านั้น ห้ามสัมผัสดวงตา อันนี้น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะ แล้วก็ก็คือแปะหน้าแล้วก็ทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ นาที แต่สิ่งที่ผมอยากรู้จริงๆก็คือทำตอนไหนนะครับ ก่อนนอนหรือว่าตอนไหน หรือว่าตอนไหนก็ได้นะครับ อ่ะ เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้คือแมสอันแรกนะครับ ต่อไปก็จะเป็น innisfree Green Tea Hydrating Amino Acid Cleansing Foam ล้างหน้าหรือเปล่า Cleansing Foam คือล้างหน้าใช่ไหมเอาไว้ล้างหน้าใช่ไหมน่าจะน่าจะเอาไว้ล้างหน้านะ มีเขียนวิธีใช้อยู่นะครับ บีบในปริมาณที่เหมาะสม ถูไปที่ใบหน้าด้วยน้ำอุ่นคำเตือนเลิกใช้ถ้าสมมติว่าเกิดอาการแพ้ โอเค แสดงว่านี่คือโฟมล้างหน้านะครับ ก็ผมจะใช้ตอนตอนเช้าตอนอาบน้ำแล้วก็เออแค่นั้นแหละ โอเค นี่คือ สองอย่างแล้วนะครับ ก็คือมาสกับโฟมล้างหน้านะครับ ต่อไปมันเป็นเอ่อ innisfree เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ยังว่ามันเป็นของแบรนด์ Innis innisfree เป็นแบรนด์จากเกาหลีหรือเปล่า ไม่มั่นใจ อันนี้คือผมถามแฟนมานะ innisfree Black Tea ชาดำ Youth Enhancing Ampoule คือ Reset Concentrate Night Care Solution ใช้ สามถึงห้า หยดทาเบาๆบนใบหน้า และทาซ้ำสำหรับบริเวณที่ต้องการดูแลอย่างเข้มข้น แสดงว่าอันเนี้ยคือดูแลอย่างเข้มข้น แต่ทาตอนไหน อันนี้เราไม่รู้นะครับ คือมี สองอันและที่เราไม่รู้นะครับ ก็คือมาสกับอีดีเขาเรียกว่าอะไรวะ บำรุงละกันอืมครีมบำรุง ต่อไปครับ มันจะมีเหลืออยู่ สาม อันนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในนี้นะ ไอ้เขียวๆนี่คนละอันกันนะ เดี๋ยวเราดูเป็นอันนี้ก่อนละกันครับ เป็นกล่อง ก็เขียนว่า Green Tea Seed Serum อ่า มันต้องเป็นเซรั่ม เซรั่มในในคำที่ผมเข้าใจเนี่ย คือแปลว่าเป็นน้ำที่มีสารอะไรบางอย่างนะครับ Green Tea Tribiotic Hyaluronic Acid ไม่เข้าใจหรอก เอาล่ะ เรามาดูดีกว่าว่ามันคืออะไร แล้วมันจะมีบอกไหมว่าใช้ตอนไหนนะครับ อื้อหือฟอนต์เล็กมาก ลูบไล้ผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่เหมาะสม เอาไม่ใช่นะ <laughs> ลูบไล้ผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่เหมาะสมไปทั่วใบหน้าและลำคอ ต่างจากอันนี้ยังไง ต่างจากอันนี้ก็คืออันนี้คือ สามถึงห้า หยดในพื้นที่ที่ต้องการดูแลอย่างเข้มข้น อันนี้คือตามจุดที่เข้มข้น ส่วนอันนี้ทาให้ทั่ว โอเค ใบหน้าเราจะดีขึ้นมาหรือเปล่านั้นไม่สามารถรู้ได้จริงๆ ต่อไปครับ สองขวดนี้มันคืออะไรน่าสนใจมันดูเป็นขวดแบบน้ำยาล้างเล็บ อันแรกก็เป็น innisfree Green Tea Seed Skin Skin หมายความว่าอะไร ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมบนใบหน้าและลำคอ ไอ้สองตัวนี้มันอันนี้มันคือมันเขียนคำว่าตรงนี้ว่า skin ใช่ไหม แล้วเนี้ยมันเขียนตรงนี้ว่าเซรั่มมันอันเดียวกันไหมเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ <laughs> ต่อไป ต่อไปอาดีละกันอันนี้เออแล้วสรุปเราเราสรุปให้กับตัวเองก่อนละกันนะ ว่าขวดนี้เอ้ยหรือว่าเดี๋ยวผมลองแกะอันนี้ดูก่อนไหมแล้วดูว่ามันอันเดียวกันหรือเปล่าเผื่อมันเป็นอันเดียวกันอันเดียวกันแล้วมันจะมาเพื่ออะไรอ๋ออันนี้มันจะเป็นแบบแบบนี้แบบขวดบีบๆนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่อันเติมใช่ไหมวะ <laughs> ไม่น่าเติมนะ เอาล่ะเอิมเอาว่าใช้แม่งให้ครบเลยละกัน โอเค ต่อไปเดี๋ยวต่อไปนะครับ อันนี้ก่อน innisfree Micellar Oil Water Micellar Oil Water Oil Water คือน้ำมันให้ผิวชุ่มชื้นหรือเปล่าเนี่ย Direction นะครับเขย่าตึ๊บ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 เพื่อทำให้น้ำมันเนี่ยมันผสมกับน้ำอ๋อตามตามร้านแบบร้านร้านร้านขายของแบบดูแลผิวหน้าอย่างเงี้ยผมเคยเห็นนะที่มันเป็นเป็นเป็นแบบน้ำกับน้ำมันแยกกันน่ะที่อยู่ในขวดอะน่าจะเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ทาที่ไหนล่ะมันทายังไงเหรอ ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมกับ cotton กับ cotton ก็คือกับสำลีใช่ไหมกับสำลีเฮ้ยมันมัน My Makeup Cleanser ว่ะมันแสดงว่ามันเอาไว้ล้างหน้าเหรออันเนี้ยหรือเปล่าใช่ไหมเอาไว้ล้างเมคอัพใช่ไหมแสดงว่าอันเนี้ยผมไม่ต้องใช้หรือว่าใช้ได้วะ เอาเป็นว่าอันนี้ไม่ต้องใช้ละกันนะครับหรือว่าถ้าสมมติว่ามันต้องใช้เนี่ยบอกผมละกันสรุปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องจดเอาไว้ในกระดาษก่อนว่า ผมจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับและถ้าสมมุติว่ามันผิดยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ช่วยบอกผมหน่อยละกันนะครับอย่างแรกนะครับผมจะจดว่าให้ใช้ตัวนี้โฟมล้างหน้าตอนอาบหลังอาบน้ำเสร็จนะครับเขียนไปเลยว่าโฟมล้างหน้าหลังอาบน้ำโอเคนี่คือโฟมล้างหน้า green tea หลังอาบน้ำเสร็จอันนี้ก็จะเป็นเซรั่มเราต้องทาเซรั่มก่อนหรือเราต้องทาอันนี้ก่อนเซรั่มหรืออันนี้มันแยกไม่ออกจริงๆนะว่าไอ้สองอันนี้มันทำยังไงเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูก่อนนะมันเป็นยังไง มันเป็น มันเป็นหัวแบบนี้มันเป็นรูแบบนี้คือเทออกมาได้เลยเหรอเทออกมาได้เลยเหรอ feel มันเหมือน feel มันเหมือนอันนี้เลยอะ feel มันเหมือนอันนี้เลยแต่ว่ามันมันจะยังไงล่ะถ้าอย่างนั้นอะคือพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ เอาอันนี้ ลงก่อนใช่ไหมลงแปะไปที่หน้าเราก่อนหลังจากนั้นก็เอาเซรั่มทาให้มันทั่วใบหน้าโอเคแล้วก็ค่อยเอาอันนี้แตะตามจุดที่เราอยากจะเน้นย้ำซึ่งจุดที่จะเน้นย้ำที่ผมคิดว่าใช่ก็คือตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันแห้งมากนะครับแล้วก็ตรงหนวดนิดหน่อยนะครับตรงเนี้ยมันแห้งมันแห้งมันแห้งแล้วก็มันแห้งแพ้เหมือนมันแพ้หรือว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ก็ด้วยนะครับเนี่ย โอเคช่วงนี้นะผมจะแปะไปให้หมดเลยนะครับส่วนแมสอันนี้เนี่ยมันใช้ได้ครั้งเดียวแน่เลยเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตั้งแต่ อี พี นี้เลยแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นเซตทดลองจริงๆนะเอาล่ะคือผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปเอาเนี่ยไปล้างหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับน่าจะน่าจะล้างได้เลยนะโอเคไปแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมเดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วก็ผมจะ เอ่อไม่รู้มันจำเป็นหรือเปล่านะครับกับการที่จะถ่าย before after นะจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นแค่แบบบำรุงผิวหน้าใช่ไหมตอนนี้เหงื่อไม่ใช่เหงื่อวะเนี่ยเนี่ยมันเป็นมันลอกๆแบบนี้นะครับมันค่อนข้างไม่ไม่ไม่ค่อยพอใจในใบหน้าตัวเองนะช่วงเนี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะล้างหน้าด้วยอันนี้ก่อนนะครับไอ้ innisfree Green Tea Hydrating Ammonia กูอ่านทำไมเนี่ย คือที่ล้างหน้าใช่ไหมมันคือโฟมล้างหน้านะครับเอาล่ะแต่เราจะเริ่มอันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายใบหน้าตัวเองก่อนนะครับเขาบอกว่าให้บีบในปริมาณที่เหมาะสมใช่ไหมเออปริมาณที่เหมาะสมคือเท่าไหร่วะ เอามันไม่ออก โอเคมันมีมันมีอันนี้อยู่มันมีอันนี้อยู่แต่เราก็ไม่รู้ไงเหมาะสมของเราเนี่ยมันไม่น่าจะเท่ากันเพราะฉะนั้นผมจะบีบ เท่าที่ผมคิดว่ามันเหมาะสมแล้วกันอ่ะเท่านี้เหมาะสมไหม ลองดู ลองดูก่อนนะครับ คือล้างเสร็จละไอตัวคุยคุยอ่ะมันจะยังไม่มีหรอกถูกไหมแต่ว่าไอที่เห็นชัดๆเลยคือมันจะเป็นรอยแดงแบบนี้ครับซึ่ง เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็น่าจะกลับมาเป็นขุยหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะขนจมูกแพมด้วยเราเริ่มจากขั้นตอนแรกไปแล้วใช่ไหมก็คือการล้างหน้าหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองบำรุงอะไรกันต่อเลยแล้วกันนะและตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนการ ใช้ตัวนี้หรือเปล่าตรงตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนดีตัวนี้ก่อนละกันนะครับเอาเป็น innisfree ไอที่มันลงท้ายด้วย skin ละกันนะครับ skin นี่มันคือ คือหน้าใช่ไหม มันคือเป็นหน้าเราใช่ไหมแล้วคือผมต้องใช้ผมต้องใช้อันนี้กับผมต้องใช้อันนี้กับสำลีด้วยหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องใช้มือไปเลย <laughs> ใช้ใช้มือเลยละกันโอเคไหมแต่มันมันเป็นแบบเนี้ยมันควรที่จะเอาสำลีไหมเอาเอาสำลีก็ได้นะครับเดี๋ยวไปเอาสำลีก่อนหลังจากที่ผมไปเอาสำลีมาเนี่ยผมก็นึกได้ว่าเอ้ยมันต้องทาให้ทั่วหน้าทั่วคอแสดงว่ามันไม่น่ามันน่าไม่น่าจะต้องใช้สำลีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ใช้มือเนี่ยแหละนะครับโดยการโดยการ โดยการเทเอาเลยละกันเอาสี่หยด สี่หยด ถูมือ ถูหน้า เฮ้ยแต่มันหอมนะ มันหอมนะไม่แต่ไม่ผมไม่รู้ว่า จริงๆมันก็มันก็หอมอย่างนี้ทุกทุกอันหรือเปล่าทุกแบรนด์หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้ไงมันมันกี่หยดถึงจะได้วะเอาอีกสักเมื่อกี้สี่หยดแล้วใช่ไหม เอาอีกสัก เอาอีกสักเอาอีกสักสามหยดว้าวอู้ มันหกแต่มันต้องใช้กับสำลีจริงๆวะ อ่ะถูก ผมคิดว่ามันน่าจะทั่วแล้วนะ คิดว่ามันน่าจะทั่วหน้าแล้วนะครับตอนนี้มันหายไปเท่าไหร่แล้ววะถ้าสมมติว่าใช้อย่างนี้มันจะใช้ได้กี่วันหรอผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้เยอะอยู่นะหรือว่าจริงๆมันก็ต้องทาเช้าเย็นถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เซตเนี้ย มีแววว่าเจ็ดวันนะมีแววว่าเจ็ดวันแล้วก็จริงๆอันนี้มันน่าจะมีขวดใหญ่ด้วยนะแต่อันนี้มันเป็นขวดเล็กนะครับต่อจากนั้น ต่อจากอันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับน่าจะล้วนๆเลยนะนี่คือไม่รู้นะครับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะอ่าโอเคอันนี้ มันจะเป็น มันจะเป็นเซรั่มนะครับเซรั่มคิดซะว่ามันคืออันนี้แหละ <laughs> โอเคบีบออกมามันจะเป็นยังไงหรอบีบออกมามันจะเป็นยังไงอ่ะบีบให้เพื่อนๆดูอ้าวบีบไม่ออกจริงว่ะหรือว่าผมต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่าลองลองฉีดออกมาดูก่อนนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรอาจจะต้องกดไปเรื่อยๆหรือเปล่า แม่งใช้ไม่เป็นอ๋อต้องหมุนก่อนมันมีข้างบนมันมีข้างบน ตรงนี้นะครับเป็นลูกศรเพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะอ่าอ่าน่าจะเห็นแล้วนะครับให้หมุนลงไปข้างล่างกดสองทีออกสามสี่อ๊อฟ ออกมาแล้วนิดนึงนะครับ พอไหมอ่ะ พอไหมสำหรับการทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอ ลองดูก่อนละกันนะครับ เราจะเริ่มจากแตะไว้ที่ข้างตรงนี้ แล้วก็แตะไว้ที่ตรงนี้ ตรงนี้ คือผมไม่รู้อะว่ามันจะต้องทาเยอะแค่ไหนนะครับ บางทีเราไปดูพวกคลิปต่างๆเงี้ย ก็จะมีการแบบว่าที่ผู้หญิงบ่นว่าผู้ชายแม่งเอาอันเนี้ยไปใช้แบบเขาใช้ในปริมาณทีละนิดหน่อย แต่ว่ามึงเอาไปใช้แบบทีเดียวครึ่งกระปุกอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องใช้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเอาเอาประมาณประมาณให้ละกันก็คือผมกดมาประมาณสามดอกนะครับ สามกดอ่ะสามกดทาให้มันทั่วหน้าก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ คือเอาจริงๆนะชีวิตเนี้ยไม่เคยทาอะไรแบบนี้นะครับ ใต้ตาใต้ตาดำไม่น่าเกี่ยวนะครับ <laughs> โอเค คราวนี้เราทาสองตัวนี้ไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นเอ่อซีดสกินกับเซรั่มนะครับสองตัวนี้ ตอนนี้ผมผมคิดว่ามันมันคงไม่ออกผลแล้วหรอกนะ <laughs> โอเค ต่อไปเป็นตัว innisfree Black Tea นะครับ ชาดำปกติ ไอ้สองตัวนี้มันเป็นชาเขียว แต่ถ้าไอ้ชาดำตัวนี้มันมันแถมมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะทาเลยแล้วกันนะครับ เหมือนกันเขาบอกว่า สามถึงห้า หยดทาเบาๆ โอ้โห เมื่อกี้กูทาไม่เบาเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมดึงออกมาแล้วอะ แล้วมันเป็นแบบดึงหลุดออกมา แล้วเราจะเก็บยังไงอะ หรือว่าต้องใช้ทีเดียวหมด ใช้ทีเดียวหมด มันก็ต้องเขียนว่าใช้ทั้งหมดดิ ไม่ใช่สามถึงห้าหยด เอ๊ะ อ๋อ มัน ไอหัวที่ดึงออกมาอย่างเงี้ย มันเอามาใส่แบบนี้ได้ มันเอามาปิดได้แม่งความรู้ในการดูแลตัวเองเป็นสูตรนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะลอง สามถึงห้า หยดดูก่อน ผมไม่รู้ว่าเนื้อมันเป็นยังไง อาจจะเป็นเนื้อครีมหรือว่าเป็นเนื้ออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลอง ลอง อุ๊ย <laughs> มันพุ่งออกมาเลยอ่ะ น่าจะเกิน สามถึงห้า หยดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค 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 น่าจะออกมาอีก สามสี่ หยดแล้วแหละ คราวนี้เขาบอกว่าให้ทาในจุดเฉพาะที่เราคิดว่าอยากจะบำรุงเป็นพิเศษนะครับ ผมก็จะทาตรงที่ผมคิดว่าเออมันเป็นจุดที่แห้งนะครับ โอเค ตรงนี้ แล้วก็อ่ะใต้ตาด้วยก็ได้ ไม่รู้ว่าต้องทาหรือเปล่านะ อ่ะทาใต้ตา มันมันหรือว่ามันอะไรวะ มันไม่น่ามันนะ เพราะว่าปกติผมเป็นคนผิวมันนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนแบบมีเหงื่อออกเยอะตอนไปโรงเรียนไปมหาลัยอย่างเงี้ย แต่จะไม่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าเลย แต่พอมามาอยู่บ้านทำงานอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย มันมีปัญหาเรื่องผิวหน้านะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีเหงื่อออกเยอะนะครับ อาจจะเกี่ยวนะ นี่คิดคิดเองไง มันก็น่าจะเหลืออยู่เยอะนะสำหรับไอตัว Black Tea นะครับ สรุปเลย ผมจะจดให้ตัวเองรู้แบบนี้ละกันนะครับ ก็อย่างแรกผมจะจดว่าผมจะใช้อันนี้ตอนหลังอาบน้ำเสร็จนะครับ แล้วก็ตามด้วยตามด้วยอันนี้นะครับ เทใส่มือประมาณ แปด หยดนะครับ ทาให้ทั่วหน้าและลำคอ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ เซรั่ม เซรั่มเราก็จะเอ่อทาให้มันทั่วหน้าเหมือนกันนะครับ สองชั้นไปเลย น่าจะพอๆกันกดประมาณ สาม กึกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว Black Tea นะครับ Black Tea ผมจะกดสักเอาเอาให้มันน้อยที่สุดละกัน เพราะเขาแบบเขียนแค่ สามถึงห้า หยดละเราก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว อัพให้เพื่อนๆดูทุกวันก็ได้นะ <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าว่ามันจะมีความแตกต่างอะไรหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของการมาร์กหน้านะ เดี๋ยวผมจะไปมาร์กหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ แต่อย่างที่บอกไปก็คือผมเนี่ยใช้ใช้งานอะไรพวกนี้ไม่เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเออไม่ไม่ได้แนะนำว่าเอ้ยสิ่งเนี้ยมันจะต้องไปทำตามนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้ยังไง ดังนั้นเออถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีแบบว่าความคิดเห็นหรือว่าเออมีวิธีการใช้ที่ถูกต้องอะไรอยากจะแนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปปรับใช้ในครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ผมผมคิดแล้วว่าอ่าเดี๋ยวลงทุกวันเลยครับวันละครั้งนะครับ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอา ตัวนี้นะครับไปมาสก์หน้ากันเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย